One, two, three, four, five, six, seven, eight.
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ gozo channle วันนี้เราจะมาทำอาหารกินกัน โดยใช้ ไส้กรอกลูกเล็กแค่นี้ ก็จะมาทอด เป็นยังไงไปดูกันเลย ก่อนอื่นก็อย่าลืมกด ไลค์กด แชร์กด subscribe นะครับ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย ตัดแล้วนะ ตัดแล้ว นี่นะ อันนี้ไป อันนี้ผมจุดถ่านไปแล้วนะ เพื่อความร้อนแรงเอา ใส่ไป ไป ที่เหลือก็แค่รอนะครับ เราก็ไปตกแต่ง ไส้กรอกที่มีอันเดียวของเรา แป๊บนึงหามีดหามีดแป๊บนึง หามีดเจอแล้วนะ แป๊บนึงนะ นี่นะมีด มา ก็มาตกแต่งกันเลย อืม นี่ โอเคมา ก็หั่น แบบแปลกแบกแนว โอเคแค่นี้ โอเค แกะสลักนิดหน่อย เออ เออ โดนมีดโดน ควรให้ผู้ใหญ่ทำให้ เฮ้ย ไม่แล้วไม่แล้วเดี๋ยวอันนี้ไปทอด ดูนี่นะควันขึ้นแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นก่อนโอ้โห ร้อนจัดควันขึ้น คนอ่านไม่เห็นหรอก เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมควัน โอ้โหควันขึ้นเลย โอ้โหไม่กล้าลงอ่ะ
Two thousand years later.
What the fuck?
สไตล์ gozo ก็จะ เอาใส่แม่งเลยเอาใส่ไปเลย ที่เหลือก็รอ เอาให้แบบฟูฟ่องหน่อย เย้ไหม้แล้วกระทะไหม้แล้ว ไหม้ไหม้แล้ว กระทะไหม้แล้ว ควันขึ้นเต็มเลย โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวก็ทำแบบเลย ก็พอแล้วนะเดี๋ยวเอาออกเลย เดี๋ยวออกแบบ ดูควัน นึกว่าไฟไหม้ไหม นี่นะ เดี๋ยวเราก็จะตั้งกันเลยนี่นะเราก็จะมาตั้งกันแล้วนะนี่ นี่นะ ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวนะครับ ก็อย่าไปทำกินเองให้พ่อแม่ทำให้ดีแล้ว ถ้าอยากทำแบบดีๆก็ดูช่องอื่น ช่องนี้ทำแบบอืม ทำแบบตามใจ ในเมื่อกินไม่ได้ เราก็ต้องมีตัวช่วยใช่ไหม ไปดูตัวช่วย และนี่คือตัวช่วยของเรา นั่งอยู่ตรงนี้ โอเคนะ มันก็กินไปแล้ว ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ ไปกันละ บ๊ายบาย